ภาพนะครับ พร้อมกับ
โอเคครับ มองกล้องนะครับ ยิ้มไว้ครับ 1 2 3 ครับ
เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566
ครับ
บ๊ายบายค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ
ต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬครับ
ไปลองทุกสิ่ง Burn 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 ให้สลายทุกไขมัน Run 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 วิ่งออกตัวพุ่งไป
หลังจากที่พวกเราที่ช่วยกันโปรโมทประชาสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬของเราเนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวเม็ดเงินที่เข้ามาจังหวัดของเราเนี่ยครับ สูงมากเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มจังหวัดแถวนี้นะครับ แล้วก็มี
ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวคุณจะขึ้นไปแห่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยกันนะครับ 4 3 2 1
สวัสดีครับ วันนี้ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เราอยู่ด้วยกันที่หินสาม
ไปค่ะ เชิญค่ะ
ญาติพี่น้องนะครับ รวมถึงคู่บ่าวสาวที่จะเข้าสู่พิธีการนะก็เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักเช่นกันนะครับ วันนี้ ครับผมเดี๋ยว มี
ฟ้อนฟ้อนฟ้อน แห่ขันหมากครับ แห่ขันหมากแห่ขันหมากครับ ไปทางคุณ ครับ
เจอกล้องโบกมือเลยนะฮะโบกมือเลยนะ
อันนี้พอได้อยู่
สุขออกมาจากรอยยิ้มเลยนะฮะวันนี้
ได้อยู่ครับ เห็นพระอาทิตย์สวยมาก
เรามีความสุขครับ
ได้น้อมนำแนวคิดของท่านผู้ว่าการจังหวัดบึงกาฬในการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยว การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว สู่การพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน
กับผมนายนฤชาโฆษาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือ เพื่อการประชาสัมพันธ์และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬของเรา นี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬครับเป็นกิจกรรมจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่จังหวัดบึงกาฬของเรานั้นในวันนี้มีการจดทะเบียนสมรสทั้งสิ้น8แห่งนะครับ8อำเภอ8แห่ง
ท่านนฤชาโฆษาศิวิไลครับและท่านวาทินีโฆษาศิวิไลนะ เป็นผู้สาธิตนะครับเดินเข้ามาไหว้ทักทายนายทะเบียนครับซึ่งคือนายอำเภอเมืองบึงกาฬวันนี้ครับ
เราอยู่ทางนี้อย่างเดียว
แล้วก็นั่งลงครับ หลังจากนั้นครับจะมี ใบสำคัญในการจดทะเบียนสมรสครับเพื่อให้ทั้งคู่ได้ จดทะเบียนสมรสกันภาพนะครับ พร้อมกับลงทะเบียน
โอเคครับมองกล้องนะครับ ยิ้มไว้ครับหนึ่งสองสามครับ
เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ในวันนี้ และหินสามวาฬพยานรัก
พร้อมครับ
ที่มีอายุกว่า 75 ล้านปียืนนานนะครับ เหมือนกับหินสามวาฬที่ไหนไม่ได้นะฮะสำหรับใบสำคัญการสมรสนี้ ต้องมาจดความรักของเขาทั้งคู่นะฮะเปรียบประดุจหิน
ไว้ครับยิ้มไว้หนึ่งสองสาม
เรื่องในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์ นายทะเบียนลงนามไว้เป็นที่ ความรักที่ยืนนานนะครับ แสดงความยินดีกับคุณเทียน แม้ทั้งคู่จะอยู่ไกลกันแต่ว่านี่เป็นพรหมลิขิตจริงๆครับที่ทำให้ทั้ง
โอเคครับ
หันหน้ามองกันน่ะ
ขึ้นนะครับ มองตามโดรนเลยนะครับ
เอา to be to be to be
ไปมาในห้วงนี่นะ ในห้วงเดือนกุมภานี่